Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์
สวัสดีค่ะ
ผมสวงชัยยาผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะกรรมนักเรียนครั้งที่หกสิบเอ็ด ครับปีนี้โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขัน ละครสั้นภาษาอังกฤษ ก็ โรงเรียนได้ร่วมกับนักเรียนครับนำเสนอเรื่องราวของยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้นักเรียนหรือผู้เข้าร่วมชมทั้งหมดห่างไกลจากยาเสพติด ครับวันนี้นะครับเรามารู้จักกับคุณครูที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ค่ะนางสาวเรวัณพันสุภาค่ะดูแลในเรื่องของบทละครค่ะ
นางเบญจามีสมปลื้มดูแลเรื่อง acting ของนักนักเรียนค่ะ
นางศรีราศีย่ามนะคะดูแลการคอมเมนต์ตัวละครค่ะ
นางจันเพ็ญวงชัยค่ะดูแลเรื่องเนื้อเรื่องของบทละครค่ะ
ค่ะจันจิราพนันตาค่ะดูแลเรื่องการคอมเมนต์ของเรื่องค่ะ
นางนุสิริชัยดูแลเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ
นายชวิตมาลัยดูแลเกี่ยวกับเรื่องฉากครับ
นางกชกรชมาลีดูแลเรื่อง acting ค่ะ
นางสาวจุฑารัตน์ผู้สัตตาดูแลเรื่อง costume และ accessory ค่ะ
นางอรวรรณชัยทิพย์ดูแลในเรื่องฉากค่ะ
ครับก็รู้จักคณะอาจารย์ที่โรงเรียนหมดแล้วนะครับครับผมก็หวังว่าละครเรื่องนี้นะครับคงจะสร้างบรรยากาศให้กับผู้รับชมและก็เป็นแนวทางหรือวิธีการศึกษาอีกอย่างหนึ่งของโรงเรียนที่นำเสนอครับครับขอบคุณครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์